จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นสามรัฐที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าทั้งสามหุ้นออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นอังกฤษก่อนเนาะจ้ะหุ้นอังกฤษก็ให้ไปฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกหกหกเก้าล่างออกสองสามจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษเท่ากับบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมัน ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไป ฟันสองวิ่งรูดสามกับสอง ผลที่ออกมาเนาะจ้ะ บนออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ล่างออกหกเก้าจ้ะของหุ้นเยอรมันเฮากับบ่เข้าคือกันเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันแปดวิ่งรูดแปดกับเก้าจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกแปดแปดสี่ล่างออกหกสองจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดแปดเนาะจ้ะออกก็ออกแปดแปดสี่เนาะเป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิงรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะจ้ะ เฮาก็มีให้แนวทางทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน และก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษก่อนเนาะจ้ะ หุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งเด่นแปด กับเด่นเก้าจ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปดวิ่งรูดก็ให้เก้ากับแปด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกับน้ำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า เฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับ แนวทางของหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสอง กับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสอง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับหวยหุ้นรัสเซียจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สี่กับสาม ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองจ้ะก็ให้แนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็ สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า